สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆครับ เราพาคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน มาดูวิธีการเปลี่ยน รีฟิลสเปรย์น้ำหอม Farcent กันนะครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนสเปรย์นั้นทำง่ายๆนะครับ ก็หลังจากที่เรานำเจ้าตัวเครื่องพ่นนี้ลงมาจากเสาจากผนังบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันที่จริงอาจจะยุ่งยากกว่าการเปลี่ยนด้วยซ้ำไป เพราะว่าจะต้องใช้บันไดใช้อุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ที่ต่ำๆก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มอยู่ เราก็กดอันนี้นะครับ ปึ๊บออกมานะครับ คุณแม่บ้านทำได้เองง่ายๆนะครับ แล้วก็นำกระป๋องนี้ออกมา ถ้าถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ่านไม่หมดนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเอา สเปรย์ ขวดใหม่กระป๋องใหม่ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราตัวนี้เขาจะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เราจะสังเกตว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราเปิดออกมาแล้วนะครับ เปิดฝาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเจ้า เจ้าตัว กระเดื่องนะครับ ที่เป็นตัวกด นะครับ ให้ น้ำหอมนะครับ ขวดสเปรย์น้ำหอมนั้นทำงาน ลงไปอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เราก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการที่จะดันมันขึ้นไปนะครับ ดันมันขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ มันจะดังกึ๊ดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ขวดสเปรย์ลงไปนะครับ แบบนี้ ปึ๊บครับ มันก็จะลงพอดีเลยเห็นไหมครับ ลงลงพอดีเลยนะครับ พอกดใส่ลงไปใช้งานนะครับ เราเพื่อทดสอบเราอาจจะกดให้เขา พ่นหนึ่งครั้ง กดพ่นหนึ่งครั้ง อ่าโอเคนะครับ ก็คือ ถือว่าสมบูรณ์แบบนำไปติดตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ชมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ เขาก็จะบอกวิธีการนะครับว่าก่อนเริ่มใช้งานนั้น ควรจะดันหัวกดสีขาวด้านบนขึ้นไปให้สุดแล้วจึงใส่กระป๋องสเปรย์นะครับ แล้วก็ปุ่มตั้งเวลาในการทำงานคือใส่ถ่านแล้วก็กดเริ่มครั้งแรกนั้นจะใช้ระยะเวลาจาก ศูนย์ถึง สิบห้า นาทีนะครับ กดครั้งต่อไปคือ ศูนย์ถึง สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนสเปรย์ Farcent แบบ รีฟิลนะครับ